เจ้าหน้าที่สาธารณสุขชุมชนฉีดพ่นหมอกควันในชุมชนต่างๆเพื่อที่จะตัดวงจรการระบาดของโรคไข้เลือดออกค่ะหลังพบว่าผู้ป่วยในจังหวัดสงขลาเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องมากที่สุดพบในอำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาอำเภอจะนะและอำเภอเมืองสงขลาซึ่งจากข้อมูลสาธารณสุขพบว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนที่แล้วนะคะมียอดสะสมมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คนเสียชีวิต สอง คนติดอันดับ แปด ของประเทศค่ะเจ้าหน้าที่สสจ.สงขลาเปิดเผยนะคะว่ายังคงมีผู้ป่วย โรคไข้เลือดออกเข้ามารักษาตัวอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนอัตราการระบาดของโรคสูงขึ้นมาจากพื้นที่น้ำท่วมขังกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายซึ่งก่อนหน้านี้สสจ.ได้ออกรณรงค์อย่างต่อเนื่องแต่ไม่สามารถลดอัตราผู้ป่วยลงได้ค่ะครั้งนี้ขอความร่วมมือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบหก อำเภอของสงขลาช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ออกรณรงค์ให้ประชาชนตระหนัก ถึงอันตรายจากไข้เลือดออกหากป่วยแล้วมีโอกาสจะรุนแรงเสียชีวิตได้ค่ะ